สองนักธุรกิจอะครับเขารู้แต่วิธีการทำธุรกิจ แต่เขาไม่รู้จักวิธีการออกจากธุรกิจนะครับ
อืมคำนี้ดีครับคำนี้ดีก็คือ คำที่พูดว่านักธุรกิจส่วนใหญ่ รู้แต่วิธีการทำธุรกิจให้เติบโต แต่ไม่รู้วิธีการออกจากธุรกิจของตัวเอง แต่ไม่ใช่ทั้งหมดครับ ต้องบอกอย่างนี้กันว่านักธุรกิจที่เรากำลังพูดถึงอ่ะส่วนใหญ่จะอยู่ในกลุ่มที่เป็น generation อืม Y X แล้วก็ Baby Boomer นะครับแต่ว่าถ้าเป็นนักธุรกิจรุ่นใหม่อาจจะเป็นรุ่นอาจจะตั้งแต่รุ่น Y นะ ก็คือ ส่วนใหญ่ generation เหล่านี้ เขาจะมี mindset เรื่องของการขายกิจการอยู่ใน ในในหัวอยู่ตลอดเวลาเหมือนกัน คือไม่ได้ทำ ไม่ได้ทำเพื่อที่จะ อยู่กับมันไปตลอดชีวิตอะ ส่วนใหญ่บางทีทำเพื่อจะหาเงินระยะสั้นๆถ้าธุรกิจดีก็ขาย แล้วตัวเองไปหาอะไรทำใหม่ หรือเอาไปใช้ชีวิตใหม่ นะครับโดยเฉพาะกลุ่มที่เป็นพวกสตาร์ทอัพ นะครับกลุ่มนี้ก็จะเห็นภาพชัดเจนว่า บางคนโดยส่วนใหญ่ละกันทำพอดีมีคนมาขอซื้อก็ขาย